สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ พระสมเด็จนะครับ เป็นหูบายศรีนะครับ ก้างปลา อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับผม เดี๋ยวพามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ นี่เลยพระสมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จรุ่นไหนหรือว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ยุคสมัยไหนครับ คือต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมก่อนเลยอย่างแรกนะครับผม ก็อย่างที่สองก็คือจะเป็นซุ้มนะครับ ซุ้ม แล้วก็จะเป็นองค์พระนะครับ แล้วก็เป็นฐานนะครับผม คือหลักๆ คือจะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ คืออันนี้ผมอธิบายนิดนึงนะครับ พระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเขาเรียกหูบายศรีนะครับ ก็คือหูเนี่ยยาวและคล้ายๆกับ ถ้าไม่ดูดีๆนะเหมือนรูปดาวนะผมว่าเนี่ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม อันนี้หูนะครับ อันนี้คือตรงหน้านะครับ แล้วตรงนี้ตรงหูเอาคร่าวๆกันนะครับ แล้วก็มาดูตำหนินะครับ ตรงนี้นะครับ เขาเรียกเศียรนะครับ พระเศียรหนาใหญ่นะครับ ตรงกลางมีร่องบางเบาๆ เหมือนแยกเป็นสองเส้นนะครับ ก็คือถ้าองค์จริงอะถ้าดูนะครับ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องนะครับ ก็คือคล้ายๆกับเป็นนิ้วสองนิ้วนะครับ ก็คือมันเหมือนแยกจากอันนี้นะครับ คือนี่นะครับ ขออภัยนะครับที่ใช้มือนะคือนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสองดูตรงหัวนะครับ ผมนี่เอ้ยตรงหูนะครับ หูบายศรีเป็นเส้นพุ่งนะครับ ออกจากข้างแก้มนะครับ ก็คือตรงเนี้ยหน้าท่านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงเป็นกินแก้มนะต่อมามาดูตรงนี้ เป็นไหล่นะครับ ถ้าพิมพ์ชัดจะเห็นเส้นติ่งแยกออกใต้แขนนะครับ ก็คือตรงนี้แขนท่านนะครับ แล้วก็จะมีติ่งตรงเนี้ย ติ่งตรงเนี้ยนะครับผม แล้วก็นี่มาดูตรงนี้นี่ครับ มีร่องกลางหน้าอกนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเป็นเหมือนก็คือตรงเหมือนกันตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยนะครับ คือเป็นร่องนั่นเองนะครับ มีร่องกลางหน้าอกและเนื้อหน้าอกลาดเทไปทางซ้ายพระองค์ ก็คือตรงเนี้ยมันจะหนาแต่ฝั่งเนี้ยคือมันจะเอียงนะครับ เอียงนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมามาดูตรงนี้นะครับ หน้าตักกว้างนะครับ บนฐานมีรอยซ้อนจางๆอ๋อตรงเนี้ยถ้าเราดูรวมๆคือมันจะกว้างนะครับ แต่ถ้าเราแยกออกไปนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่านะ เป็นรอยแยกนะครับ จางๆนะ แต่ว่าไม่ได้แยกแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ต่อมามาดูตรงฐานท่านแล้วกัน ไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่านะเอามาจะซ้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้ ตำหนิสำคัญนะครับ ปลายฐานล่างด้านขวาแยกออกคล้ายก้ามปูนะครับ ก็คือเหมือนก้ามปูอะง่ายๆเลย ตรงเนี้ยตรงฐานเนี่ยสมมุติมันยาวมาใช่ไหมเนี่ยมาแยกตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับก้ามปูนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็เป็นหลืบนะครับ ใต้ฐานมีเส้นนูนยาวนะครับ ตรงเนี้ยตรงหลืบเนี่ยมันจะเป็นเส้นนูนยาวๆนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นี่ ด้านบนซุ้มมีรอยแยกนะครับ ก็คือซุ้มเนี่ยที่อย่างที่ผมบอกอะซุ้มเนี่ยมันมีรอยแยกนะครับ ข้างบนนะเนี่ยเขาเรียกซุ้มแต่เนี่ยเขาเรียกฐานนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ถูกนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีรอยแยกนะครับ อันนี้คือดูไว้คร่าวๆนะครับ คือพระสมเด็จนะครับ หูบายศรีก้างปลาพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนี้ใครเจอใครเห็นนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ผมใครเจอใครอะไรยังไงนะเปิดคลิปนี้มาเทียบตำหนิกันเลยนะครับ ถ้ามันมีตามเนี้ย1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 4 จุด 5 จุดเนี่ยถ้ามันคล้ายคลึงอย่างเงี้ยสันนิษฐานว่าเป็นของแท้นะครับแล้วก็ต้องจำเนื้อนะครับมวลสารนะครับ ผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับ มวลสารทุกๆอย่างก็คล้ายคลึงกันหมดนะครับผมโอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ พามาดูนะครับ ผมพระสมเด็จนะครับหูบายศรีก้างปลาพิมพ์ใหญ่นะครับ ใครเห็นใครเจอยังไงก็ เปิดคลิปนี้ไปดูนะครับ เผื่ออาจจะได้มีเก็บมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ